วันก่อนเราทำแตงดองค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ไม่ถึงห้าวันเลยหมดซะก่อน ก่อนที่มันจะล่ม คำว่าล่มในภาษาเหนือเขาหมายถึงว่าดองอะไรกันแล้วแต่ที่มันสุกแล้วที่มันใช้ได้แล้วเขาถึงเรียกว่ามันล่มแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ นี่ค่ะเราก็ทำใหม่ค่ะทำใหม่อีกรอบนึงที่นี้ทำเยอะหน่อย ก่อนอื่นเลยเราก็จะเอาขวดแก้วของเราเนี่ยไปลวกน้ำร้อนค่ะ หมายถึงต้มสัก สองสาม นาทีก่อนทั้งตัวโหลทั้งฝาแล้วแหละค่ะ เอาไปลวกน้ำร้อนสักแป๊บนึงแล้วก็ปล่อยไว้ให้แห้ง แล้วเราก็มาเตรียมแตงกวา แตงกวานี่เราก็ใช้ล้างด้วยเบกกิ้งโซดานะคะ ล้างแช่ไว้สัก สิบห้า นาทีนั่นแหละค่ะ แล้วก็ค่อยเอามาล้างน้ำอีกทีนึง แล้วก็ทิ้งไว้ แล้วเราก็มาจิ้มจิ้มด้วยไม้จิ้มฟันนี่แหละค่ะ หรือจะใช้ส้อมก็ได้นะคะ แล้วก็มาจิ้มให้ทั่วนี่เลยค่ะ แล้วค่อยจะเอาไปเรียงในขวดโหลที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยแหละค่ะ ใส่กระเทียมแล้วก็พริกลงไปด้วยค่ะ แล้วในน้ำนี่เราก็น้ำนี่เราก็ต้มให้ให้เขาสุกแล้วนะคะ ตอนต้มนั้นเราก็ใส่ในน้ำประมาณสองลิตร เราใส่เกลือลงไป ประมาณแก้วชานั่นแหละค่ะหนึ่งแก้ว แล้วก็น้ำตาลหนึ่งแก้ว แล้วก็น้ำส้มสายชูสองแก้วค่ะ เราใส่แล้วก็ต้มให้เขาเดือด แล้วเราก็เอามาใส่ลงบนแตงกวาที่เราเรียงเอาไว้เนี่ยแหละค่ะและรับรองว่าสูตรนี้อร่อยมากค่ะ สามวันก็กินได้แล้วค่ะ ส่วนเราคืนเดียวเราก็ชิมแล้ว